รายงานพิเศษวันนี้ขอพักเรื่องราวการแข่งขันที่เข้มข้นเร้าใจในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งนี้ไปเที่ยวกันบ้างนะครับ โดยวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดสงขลา นั่นก็คือเกาะยอนั่นเองครับ ขึ้นชื่อว่าเกาะแล้วส่วนใหญ่ก็น่าจะอยู่ในทะเลใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่เกาะยอครับ เพราะว่าเกาะนี้เนี่ยอยู่ในทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ ที่กินพื้นที่ถึง 3 จังหวัด นั่นก็คือสงขลา พัทลุง และนครศรีธรรมราช สำหรับเกาะยอแล้วนอกเหนือจากวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วที่นี่ยังมีสิ่งพิเศษที่รอให้บรรดานักท่องเที่ยวเข้ามาสัมผัสด้วยตัวเอง นั่นก็คือวิถีชีวิตชาวบ้านแบบสบายๆสไตล์ชาวประมงนั่นเองครับ ซึ่งหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้สัก 8-9 ปี ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่ก็ซึ่งเกือบจะทั้งหมดละครับทำอาชีพประมงพอถึงตอนนี้คุณผู้ชมหลายคนอาจจะสงสัยว่าตอนนี้เกาะยอขึ้นชื่อเรื่องโฮมสเตย์ไม่ใช่เหรอขอตอบว่าใช่ครับแต่เรากำลังจะเล่าย้อนให้ฟังว่าทำไมโฮมสเตย์ที่นี่ถึงได้รับความนิยมมากในช่วงหลังซึ่งทีมงานของเราได้พูดคุยกับป้าวีระชาวบ้านชาวเกาะยอก็ได้รับข้อมูลที่น่าสนใจว่ามันเกิดจากการมองเห็นโอกาสเพียงเล็กน้อยตอนเกิดวิกฤตการทำประมงที่ทะเลสาบสงขลาเมื่อประมาณปี 2553
เมื่อก่อนนั้นเลี้ยงปลาลูก
ครับ
พอเลี้ยงปลาถึงบ่อรุ่นหลังๆมาหนามันเสียเลี้ยงไม่ได้ปลามันตายเยอะ
อืม
เพื่อหน่อยถึงกันเลยพอที่หลังมาทุกพายุพอทุกพายุถึงการได้ไม่มีทุนทีนี้ไม่มีทุนเลี้ยงค่ะ มีขนำอยู่ มีขนำก็ปลาอยู่จากคนมาชาวตกเบ็ด ค่ะมีรายได้ที่เสียลอยได้ปะเนี่ยคนมาเช้าวันนะก็เลยกลายจากขนำว่าทำเป็นรูปสติให้คนผัก
อืม
ถึงอันนี้ก็แกไปกู้เบียร์ก็มา
อืม
กู้เบียร์ก็มาลงทุน ก็ส่วนหนึ่งอันที่ได้มันก็ได้เอาไปใช้หนี้ส่วนหนึ่งก็ได้เลี้ยงครอบครัว
อืม
ซึ่งเนี่ยจะได้อยู่ได้ทุกวันคือที่ทำกันนี่ไม่ใช่คนนอกนะคือ
อืม
ชาวบ้านทำกันเองเป็นคนลังช่องลังเลยขนาดนี้
อืมแสดงว่ารวมกลุ่มกันในชุมชนตอนแรกเลี้ยงปลาอย่างเดียวแล้วก็พอเลี้ยงปลาไม่ค่อยได้
ทำกัน ค่ะตอนแรกเลี้ยงปลาอย่าง ค่ะ
ก็เลยมารวมกลุ่มกันทำเป็นโฮมสเตย์ให้คนแบบมาตกปลาเช่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาก็จะเป็นคนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งยะลาปัตตานีและนราธิวาสรวมถึงชาวมาเลเซียเองก็นิยมมานอนชิลๆที่นี่ซึ่งจากการสอบถามหลายคนมาแล้วมาอีกซ้ำหลายต่อหลายครั้งเพราะชอบบรรยากาศและผู้คนของที่นี่นั่นเอง สุดท้ายจากการที่ได้สัมผัสด้วยตัวเองทีมงานของเราก็เห็นตรงกันครับว่าไม่ว่าภายนอกจะเป็นยังไงที่นี่ก็ยังคงวิถีชีวิตดั้งเดิมเอาไว้ได้ซึ่งสิ่งนี้แหละครับที่เป็นเสน่ห์ให้ผู้ที่ได้มีโอกาสมาเยือนเก็บเป็นความประทับใจกลับบ้านไปแบบไม่รู้ลืมเลยทีเดียวครับ ทีมข่าวกีฬา Spring News รายงาน